สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครพิภพหิมพานต์มีแต่สิ่งเหนือธรรมชาติให้ฮือฮากันจริงๆค่ะ ล่าสุดมีอีกหนึ่งนางเอก มาร่วมแสดงเป็นนารีผลแสนซนในป่าหิมพานต์ด้วย จะเป็นใครไปดูกัน พร้อมเปิดเมืองนครคนธรรพ์อีกหนึ่งเมือง บอกเลยว่างานละเอียดสุดๆ ดูแล้วคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ พอเปิดป่าหิมพานต์ให้ตื่นตาก็ไม่มีคำว่าหนุ่มหล่อขี้เล่นอีกต่อไปแล้วค่ะสำหรับกระทิงขุนณรงค์เพราะในพิภพหิมพานต์ที่ทุกคนจะได้เห็นดังต่อไปนี้ เป็นการปลดล็อกฉากดราม่าของหนุ่มกระทิงที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน เมื่อน้ำตาลูกผู้ชายถึงกับไหลพรากเพราะโดนน้ำทิพย์หญิงรักหลอกลวง เบื้องหลังกว่าน้ำตาจะสั่งได้ขนาดนี้พี่ๆก็เรียงคิวมาช่วยบิวกันน่าดู ตั้งแต่พี่คุยผู้กำกับพระเอกพี่หลุยพี่ตะ และอีกหนึ่งตัวการคนสำคัญนารีผลอย่างสาวตีตะที่ส่งอารมณ์ให้ไม่ยั้งทั้งสายตาสุดเศร้าและท่าทางอ่อนโยนยิ่งทำเอาน้ำตาลูกผู้ชายของนายกระทิงไหลนองออกมาทำเอาพี่ๆเฮกันทั้งกอง และขอ spoil ว่างานนี้กระทิงไม่ได้เจ็บคนเดียวเพราะทีมนักผจญภัยโดนพิษส่งความร้ายของนารีผลกันยกทีมเลยล่ะค่ะ
ทุกคนให้กำลังใจเรามากเลยตอนเราทำได้
โอ้โหทุกคนเฮเลยผมร้องไห้ได้เขาเฮอย่างนี้เลย
เพราะพี่ตาพูดอยู่หลังหู มี acting coach อยู่ข้างๆ
ไม่คือพี่ตะมีพี่ตะพี่หลุยทุกคนเลยครับที่เป็นผู้ใหญ่เขาบอกเฮ้ยซีนนี้ทิ้งนะต้องเอาให้ได้นะมันเป็นซีนที่หล่อมากเลยนะเขาก็แบบบีบเราเฮ้ยต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้นะแบบต้องจริงจังกับความรู้สึกนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาดีแล้วผมก็ประทับใจในซีนนั้นมากแต่ก็มีทุกๆคนช่วยนะครับแล้วก็มีน้องส่งให้ด้วย
ถ้าในซีนก็เราก็รู้สึกว่าเราแบบทำผิดไปจริงๆแบบ โดยที่ไม่ทันคิดเลยก็สะเทือนใจตัวเองอยู่เหมือนกัน
เขาก็ได้เรียนรู้ผมก็ได้เรียนรู้เหมือนกัน
สองพระเอกเกรทวลินทร์และป๊อปถากูลฮอตไม่หยุด ล่าสุดได้รับโอกาสดีเซอร์ไพรส์แฟนละครจับไมค์ร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครธนัทและวสันต์ที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ เพื่อคว้าดาวมาประดับบ่าและประดับใจของพวกเขา ผ่านเพลงสูงแค่ไหน ซึ่งใช้ในการประกอบละครดาวคนละดวงในช่วงเวลาที่กำลังเข้มข้นสุดๆตอนนี้ เพื่อขอบคุณแฟนๆละครหน้าจอที่รับชมมาตลอด งานนี้ยังสามารถติดตามฟังเพลงและชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube Ch3ThailandNews อีกด้วยค่ะ
อย่าลืมนะครับผมก็ขอฝากผลงานชิ้นนี้ไว้เลยนะฮะก็คือ MV เพลงสูงแค่ไหนแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของเกรทและป๊อปนะฮะฝากให้ทุกคนติดตามด้วยและที่สำคัญ ดาวคนละดวงของเรากำลังเข้มข้นอย่าลืมดูละครแล้วก็ ช่วยกันปั่นนะจ๊ะฝากดูด้วยครับต่อให้สูงแค่ไหน
Take Me Out Thailand ขอเปิดตัวพิธีกรสาวสุดแซ่บคนใหม่สาวไอซ์ อภิษฎา ประกบคู่กับพิธีกรมากความสามารถนาเน็กเกตเสพสวัสดิ์รายการระดับตำนานที่มีมาถึง 17 ซีซั่น งานนี้สาวไอซ์จัดเต็มความสวยแซ่บแถมพกความโสดแบบยืนหนึ่งตรงตามคุณสมบัติรายการ dating game show สำหรับคนโสด ห้ามพลาดทุกวันเสาร์เวลาเดิมบ่าย 2 โมงตรงเริ่มเทปแรกกลางเดือนนี้ค่ะ
คือรายการน่ะเนาะ มาอยู่ถึง 10 ปีแล้ววันนี้เรามาแทนตอนแรกก็กดดันแหละ แต่วันนี้มาด้วยแบบใสๆเลยก่อนที่ได้มาทำอ่ะก็แอบกลัวนะเพราะว่านาเน็กมีเป็นคนที่แบบคาดเดาไม่ได้ว่าแกจะไปยังไงก่อนคือเวทีแกพูดว่าไม่ต้องมาเดาผมนะว่าผมจะเป็นยังไงเพราะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันเหมือนเป็นน้องใหม่ในรายการมาเจอแบบว่าสาวโสด30 คนใหม่อะไรเงี้ยจะบอกว่าโสดค่ะแต่จะไม่อยู่จุดนี้นานเกินไป
ตอนนี้ไปสนุกกับความรักของคู่พระนาง ทันพัชระและพราวพลอย โตโน่และนิชา ในละครดวงใจในมนตรากันเลยค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าจากช้ากาสไตล์ สวัสดีค่ะ